ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านอะไร
ร้านแบล๊ควานิลาค่ะ
แต่ต้องขอต้อนรับทั้งสองท่านนะคะสำหรับวันนี้เป็น VIP สุดๆเลยค่ะ คุณกล้าแล้วก็
คุณจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาโวยวายกันสักนิดหนึ่งขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เขาเรียก
ถนนแม่น้ำแควค่ะ
อะไรถนนอะไรเนี่ยถนนแม่น้ำแคว อยู่ประมาณ
อยู่ประมาณตรงข้าม
ก่อนถึง by the river นะ
ใช่ เลยเดอะรีสอร์ทมานิดนึงตรงข้ามโรงแรมสบายแอดการนะคะที่นี่ราคาร้านแบล๊ควานิลา
ค่ะ นะคะที่นี่ขายอะไรคะ
ขายหลักๆคือไอศครีมครับแล้วก็จะมีเบเกอรี่นิดหน่อยครับ
ค่ะแล้วทำไมต้องเป็นไอศกรีมล่ะทำไมไม่ขายกาแฟสด
ชอบเกิดมาจากความชอบก่อนความชอบส่วนตัวก่อนคือชอบกินไอศครีม ชอบกินเบเกอรี่เราก็เลยมาทำครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ครับไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงถึงเป็นร้านแบล็ควานิลา
ที่มาเดิมทีเนี่ยคือเหมือนกับทำเบเกอรี่ก่อนทำเล่นๆเพราะว่าที่เนี่ยเราหาเบเกอรี่ที่ถูกใจยังไม่เจอ แต่พอทำไปจากเบเกอรี่พวกเค้กขนมอะไรเงี้ย ก็ เพื่อนเพื่อนมาทานกัน ก็เขาก็ติดใจเขาก็ยุเล่นๆว่าเอ้ย ทำเถอะทำขายเราก็เลยทำขายผ่านทางพวก Facebook ก่อนข้างหลัง
ค่ะ
ปรากฏ ตอบรับดีทั้งเมืองกาญแล้วก็กรุงเทพ
ค่ะ
เราก็ เริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอว่าเอ้ยเบเกอรี่เนี่ยทานกับไอศครีมอร่อย มันก็เลยมาทำไอศครีมต่อเป็นจากนั้นมาก็เลยมีหน้าร้านจนถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
คุณรู้ไหมคะว่าดิฉันเนี่ยเป็นแฟ นตัวยงของร้านเบเกอรี่เขาเลย
จะไปรู้ได้
เดี๋ยว
Killing Me Softly
ยังไง
ร้าน
นี้
จะไปรู้ได้ยังไง
เก่านะ
ดูสินค้าดูใน Facebook ค่ะสั่งสินค้าบน Facebook ค่ะแล้วมีบริการส่งถึงบ้าน
ใช่ส่งถึงบ้าน
เนี่ยเห็นไหมค่ะ
เดี๋ยวนะคะของจิ๊กต้องออกตัวนิดนึงว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะไม่ได้บอกว่าเปล่าค่ะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเจ้าของร้านกับเขานะคะแต่เป็นแฟนตัวยงค่ะ
เกี่ยวสิคุณ เกี่ยวเกี่ยว อ้าวเหรอ อ่ะ
นาเห็น
เดี๋ยวก่อนถามนิดหนึ่งแบล็ควานิลาเนี่ยเปิดมากี่วัน
เป็นแฟนตัวยงของร้านนี้มาก
ไม่ถามคุณจุ๊บค่ะ ไม่ถามคุณแค่ถามคุณจุ๊บ
โอเค
เปิดตั้งแต่วันที่1
อ่ะ
อ่ะเขาเปิดมาไม่กี่วันคุณมาทานกี่ครั้ง
ก็3 ครั้งแต่ครั้งวันนี้ค่ะ2 ครั้งซ้อนคือเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา
เห็นไหมคะ
อ๋อเป็นกี่ครั้งนะ
3 ค่ะ
เป็นสาม
อ๋อสาม
ไม่คือ
ครั้ง
ครั้ง
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งแต่เราก็จะแอบดูจาก Facebook ตลอดแต่วันนี้ที่จะมาที่มาวันนี้ค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกมาว่ามีไอติมใหม่เพียบ
ค่ะ
อ่า
ฮะมีไอติมใหม่มา
แล้วไอติมเก่าที่ทานไปแล้วมีอะไรบ้างคะ
โอ้โหก็เยอะค่ะ แต่ชิมซะส่วนใหญ่นะคะ
อ๋อยังไม่ซื้อจริง
ซื้อจริงแค่หนึ่งลูก
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้ต้องถามละว่าการที่มีร้านเบเกอรี่นะอร่อยมากแล้วก็มามีร้านไอศกรีมนะซึ่งเกิดจาก
นะ
Facebook เนี่ยถามว่าณวันนี้เนี่ยที่เราเปิดร้านไอศครีมแบบงงๆเนี่ยนะ
<laughs> มันงงมากครับ
เออจริงๆอยากให้เล่าก่อนดีกว่าว่าเปิดมางงๆยังไง
แล้วที่มาเนี่ย คือร้านเนี้ยจริงๆเตรียมการมาเป็นปี
ค่ะ
แต่ว่าที่มันเป็นปีมันช้าเพราะตัวผมเอง <laughs> มันไม่ช้าเพราะใครเพราะว่าแบบเราอยากจะทำนู่นทำนี่เองมัน homemade ตั้งแต่แบบการก่อสร้างการเลือกวัสดุเราก็อยากได้ดิบๆแต่ดิบยังไงให้ดูดีอะไรเงี้ยเราก็มันก็ช้ามาเรื่อยพี่แอร์ผ่านก็จะแบบมันปีหนึ่งแล้วครับ <laughs> แล้วทีนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ผมก็เริ่มทดลองระบบทีเนี้ยมันมีผู้ชายคนหนึ่ง คุณสลงสืบพงษ์เนี่ยเขาขับรถผ่านมาเหมือนกับเขาหมั่นไส้หรือหงุดหงิดไม่เปิดสักทีแต่เขาเห็นว่ามีไอศครีมอยู่ในตู้เขาก็เลย
อ๋อ
ลอดใต้รั้วอย่างเงี้ยครับมาแล้วก็
อ๋อหมายว่าคือเราตอนนั้นเราไม่เปิดประตูขึ้นไป
ผมก็จำความแน่นอนไม่ได้นะแต่ว่ารู้แค่ว่ายังไม่ได้พร้อมอ่ะเขาก็อ้าวจะมาก็มาเลยละกันอะไรเงี้ยเขาก็มาชิมแล้วเขาก็ไปโพสต์ใน Facebook หลังจากที่เขาโพสต์ประมาณ5 นาที10 นาทีเนี่ยครับก็ขายมาจนถึงวันนี้
อ๋อเปิด
ค่ะ
ทั้งที่ผมยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเลยครับแล้ว
แบบไม่เปิด
เปิดแบบไม่ได้ตั้งใจ
ก็
ค่ะนะคะ
ใช่ไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจเปิดแต่ขายโดยบังเอิญ
อ่ะเดี๋ยว ต้องขอบคุณคุณสลงสักนิดหนึ่งดีไหม
ฮะคุณสลงขอบคุณมากครับ
แต่ว่าถ้าใครจะเชิญคุณสลงเนี่ยเขาไปเปิดร้านแบบนี้นะ
ฮะ
ต้องติดต่อล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะ
ไม่แน่หรอกคุณสลงเขาไปทั่วนะคุณแถวนี้นะเขาไปกันทุกร้านนะดิฉันเจอประจำ
อ๋อค่ะนะคะ เป็นผู้ชายแบบนี้นะคะทำไอศกรีมเองเหรอคะ
ฮะใช่ครับก็คือตอนแรกเนี่ยเรา plan ว่าเราจะผลิตเองทุกอย่าง homemade ทุกอย่างทีนี้ปรากฏว่าการตอบรับมันดีมากผมก็เลยต้องให้พี่เขาช่วยด้วยแต่ว่าทุกอย่างรับประกันว่าเป็น homemade แน่นอนครับ
ค่ะ
จากบ้านส่งตรง
อืม
เข้าปากคุณลูกค้ากันหมดครับ
แล้วจริงๆแล้วไอศครีมเนี่ยบางคนก็บอกว่าทานไปแล้วกลัวอ้วน กลัวที่จะแบบทานโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยแต่ก็บอกไอศครีมที่นี่นะทานแล้วไม่อ้วน
อ๋อ
แล้วก็ที่
ยังไง
ฮะ
สำคัญได้ประโยชน์ต้องถามคุณก้าวว่า
คือเรื่องของเรื่อง
ประโยชน์ของไอติมคืออะไร
ฮะประโยชน์ของไอศครีมคือใครไม่มีใครปฏิเสธว่าทานแล้วมันไม่มีความสุข
มีความสุข
เขาไม่ใครทานแล้วแบบโอ้ทานแล้วเศร้าจังไอศครีมลูกนี้เศร้าจังไม่มีครับ
มีค่ะ
เพราะอารมณ์เศร้าเราจะไม่ทานไอศครีม
อกหักมาน่ะ
มีค่ะ
มีค่ะ
ค่ะ
ทำไมอะคะ
ทานเสร็จแล้วเศร้าค่ะ
ทำไมอะคะ
ทำไมทานเข้าไปเยอะอย่างนั้น
โอ
อ๋อ้ อันนั้นทานเสร็จแต่ก็
ยอันน่ารักนะคุณ
ทานเสร็จแล้วเศร้า
ตอนที่ทาน
แต่ตอน
แต่
เศร้า
ทานน่ะ
ตอนทาน
ไหม
มีความสุขมาก
เนี่ยโอ้โห
ก็อย่างตั้งแต่สมัยผมทำเบเกอรี่เนี่ยครับ
ลืมตัวลืม ค่ะ
ผมก็จะทำไม่หวานมากแต่ยกเว้นบางตัวนะครับที่มันจำเป็นต้องหวานจริงๆทีนี้พอมาทำไอศครีมก็เลยตกลงกัน
ค่ะ
ว่าจะไม่ให้หวานมาก เราก็อาจจะใช้ไขมันมากสุดในสัดส่วนของมันเนี่ยไม่ประมาณ 6% หรืออะไรเงี้ยครับคือโดยคร่าวๆนะครับไม่เกินนี้โดยเฉลี่ยของไอศครีมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ20กว่าเราก็เลยเฮ้ยเราชอบรสชาติเนี้ยแล้วมันบังเอิญที่ว่ามันก็ไขมันต่ำในตัวของมันก็เลยโอเคเลยครับ แต่ว่าทานเยอะๆนี่ต่อให้มันไม่อ้วนทานเยอะมันก็อ้วนได้ไหมครับ
โอ้เป็นคำตอบที่ดีแ
เออนะอ่า
ฮะ
ล้วตอนเนี้ยแบล็ค วานิลลามีไอศครีมทั้งหมดกี่รสคะ
ที่ทดลองแล้วก็อยู่ในสต็อกที่เราเคยสร้างสรรค์มา
ค่ะ
เบ็ดเสร็จ80กว่ารส ใช่
80 กว่า
80 รส
ใช่ครับ
รสนะคะ
แต่จะการ
ในช่วงปีหนึ่งเนี่ยครับ
เป็นการเวียนใช่ไหมคะจะเป็นการเวียนค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่า จะเอาออกมาขาย ในตู้เนี่ยอยู่ประมาณ16รสชาติแต่ก็แต่ละวันหมดเร็วก็เวียนเร็ว
อืม อืม
คือบางทีผมเลยจะมีถาดที่เรียกว่า missing piece คือบางทีลูกค้ามาแล้วเฮ้ยรสชาติที่ติดใจหายไปไหนบางทีอาจจะมาลองดูในถาดนี้ซึ่งมันจะมีหลายๆรสทิ้ง
ค่ะ
ว่ามีอยู่หรือเปล่า
เอาไว้อยู่
อ๋อนะคะเพราะฉะนั้นร้านนี้นะคะมาชิมครั้งที่แล้วเนี่ยรสนี้อร่อยอย่าคิดว่ามาอีกครั้งแล้วจะได้นะคะเพราะว่า
ฮะ มันจะไม่
80รสเนี่ยเวียนอยู่ตลอด
ต้องมาทุกวันและจะได้ครบทุกรส
อ่
โอ
ฮะ
าอัน้นี้โอ้โหคุณตั้งใจ
อันนี้บอกตัวเองเถอะค่ะ
<laughs> ตั้งใจเลยใช่ไหมคะเนี่ย
บอกตัวเองค่ะเห็นบอกว่าไอศครีมที่นี่เนี่ยเขามีท็อปปิ้งด้วย
อ๋อใช่ครับเป็น homemade topping
ค่ะ
คืออันนี้เป็นความตั้งใจแรกเลยในการเปิดร้านไอศครีมร้านนี้เพราะว่าผมได้ทดลองทำเบเกอรี่มาแล้วก็บังเอิญกินกับไอศครีมแล้วมันอร่อยแล้วก็คิดว่ามันน่าจะคนอื่น ก็น่าจะชอบแบบคอนเซ็ปต์ที่แบบผมทำ เบเกอรี่หรือขนมไอศครีมพวกนี้มาคอนเซ็ปต์คือถ้าเราทานแล้วเราอร่อยอ่ะผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองทานแล้วก็อร่อยเหมือนกัน
แชร์ความรู้สึกเนาะ
ใช่ครับมันก็เลยเป็นที่มาของแบบตั้งใจประคบประหงมมันมาปีนึง <laughs> แล้วก็มาปล่อยตอนนี้ครับ
ค่ะ
และ
ที่สำคัญเนี่ยดิฉันชอบที่สุด อะไรรู้ไหมคะโคนค่ะที่ใส่ไอศครีมเนี่ยน้องก้าเขาก็ทำเองเหมือนกันนะคะโคนรสชาติแบบไม่เหมือนที่อื่นแตกต่างแล้วก็สร้างความประทับใจจริง
อ๋อโคน โคน โคนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของที่ร้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัยรุ่นก่อนเพราะว่า
ๆค่ะ ค่ะ
ผมยังไม่ทันได้เริ่มโปรโมทดีเลย
แสดงว่าพวกเราก็วัยรุ่นนี่
วัยรุ่น
เดี๋ยวต้องรอครับเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่มโปรโมทดีเลยก็จะมีมาเรื่อยๆเพราะว่าคนจะเป็นคนสดผมทำวันต่อวันเพราะฉะนั้นปริมาณของแต่ละวันเนี่ยมีจำกัดผมจะมีประมาณ20โคนต่อวันเท่านั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เบสของโคนเป็นวัฟเฟิลที่คิดค้นขึ้นมาเอง มันจะไม่เหมือนคนที่อื่นนะครับต้องมาลองครับ
อ่ะ
ต้องลอง
มีแค่
ค่ะ
20 ชิ้นต่อวัน
20 ชิ้นต่อหนึ่ง
แล้ว
เพราะ
วัน
นี้ร้านเปิดกี่
ฉะนั้นนะคะ
ช่วงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดไหวกว่านี้ก็จะมีมากกว่านี้ครับ
โมงอ่ะ เริ่ ม เอางี้แล้วร้านเปิดกี่โมงอะเดี๋ยวต้องมาเข้าแถวนะต้องรับบัตรคิวก่อนนะ
ช่วงตอนที่ยังไม่เป็นทางการเนี่ยครับจะอยู่ประมาณบ่ายสองถึงเกือบ4 ทุ่มแต่ตอนเป็นทางการแล้วคาดว่าจะเริ่มได้เร็วกว่านี้แต่อาจจะปิดเร็วกว่านี้หน่อยอาจจะ3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้ วจะเข้าไปเป็นทางการเมื่อไหร่
ผมตั้งไว้เดือนหน้า <laughs> แต่ไม่รู้ว่าสงสัยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่า
ตอนนี้นอกทางการไปก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาช่วง
เออไม่เป็นไรซ้อมไปเรื่อยๆก่อน
บ่ายสองนะคะถ้าใครอยากทานโคนเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
มีแค่20ชิ้นต่อวันนะคะแล้วก็ไอศครีมที่นี่เนี่ยก็อาจจะต้องดูกันว่าไอศครีมทุกรสกว่า80รสเนี่ยอร่อยหมดทุกรสแต่ว่าวันนี้เราอาจจะถูกใจหรือว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนเนี่ยต้องแล้วแต่ลิ้นของคุณ
นะ นะ ครับ
ค่ะ
ผมยังมีพวก ซ่อนเอาไว้แต่ว่าคิดว่าทำไม่ทันแน่ๆ
ซ่อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะซ่อนคือ
วันนี้สงสัยต้องเอาออกมาให้พวกเราเปิดกันบ้าง
วันนี้เดี๋ยว อาจจะได้ชิมครับซ่อนไว้คือไม่ใช่เป็นรสชาติแต่ว่าเคยตั้งเป้าไว้ว่าจะทำพวกซันเดย์พวกถ้วย
อ๋อ
เนี่ยวันแหละวัน
พวกนั่ง
สปริตอะไรแบบ
นี้นะคะตั้งใจว่า
แต่
นี้
โอ้โหน่าจะมีอะไรที่มันแบบ
ว่า คือตอนนี้ทำไม่ทันมันก็ไม่มีหรอกครับ
ว่าไปนะ
<laughs> คือไม่มีขายไม่มีขายยังไม่มี
อ๋อไม่มีขายแต่ว่าทำ
แต่วันนี้
ขาย
โชว์
ยังไม่มีให้ชิม
มีให้ชิม
ให้
คือพักพวกกันเนี่ยได้
ซ่อนไงคะซ่อน
พักพวกได้ชิมกันไปบ้างแล้วครับ
อืม
ครับก็เดี๋ยววันนี้อาจจะทำมาให้ชิม
อย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีใครอยากจะชิมคนอื่นอยากจะชิมท่านผู้ชมอย่างเงี้ยค่ะที่เขาชมรายการ
อาจจะเป็นสิทธิพิเศษ
อยากจะชิมเนี่ย สามารถจองผ่านไหนได้ไหมคะ
นะครับ อาจจะผ่าน Facebook ได้แต่ว่าก็คงมีปริมาณจำกัดนะครับต่อวันเพราะว่าการขายหน้าร้านตอนนี้ก็ยุ่งมากกลัวทำให้ไม่ทันก็เลยยังไม่มีครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจองผ่าน Facebook แต่เราขอ URL ก่อน
ฮะฮะ
นะคะแล้วก็เข้าไป
ฮะ
search เลยค่ะ Black Vanilla นะคะ
Search
add กันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของร้านไม่ว่าคุณจะถามรสชาตินะคะหรือถามว่าวันนี้โคนหมดหรือยังหรือว่าถามว่าวันนี้มีรสอะไรที่แปลกใหม่มาบ้างนะคะก็ต้องรีบ add กันเข้ามาแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ของฝากแม่บัวคำ ศูนย์จำหน่ายวุ้นเส้นตราสิงโต ศูนย์รวมของฝากคุณภาพ ศูนย์รวมอาหารอร่อย บริษัท อิสระการทรานเซอร์วิส จำกัด บริการรถปรับอากาศ VIP ชั้นหนึ่ง ให้บริการทั่วประเทศ โทรศัพท์ 034553111-3
ร้านอาหารริมน้ำบายเดอะริเวอร์ รับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำแคว โทรศัพท์ 034624477
อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนหนุ่มแบบนี้นะคะสิ่งที่เรามองเห็นก็คือเขากล้าที่จะฝันนะคะแล้วกล้าที่จะทำคือบางคนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยได้ชมอย่าคิดว่าเป็นแค่ร้านไอศกรีมนะสิ่งที่ซ่อนมากกว่าตรงนั้นก็คือต้องบอกว่าคุณกล้าเนี่ยมีความกล้าจริงๆหลายคนเนี่ยอย่างนะคุณจุ๊บว่ามาว่า
ฮะ
มุ่งหมายมุ่งมั่นที่อยากจะทำแต่ไม่เคยได้ทำแต่วันนี้เขาลงมือทำ
มุ่งมั่น ใช่
แล้วฝันต่อๆไปอะฮะอยากจะทำอะไรอีกนอกจากไอศครีมเนี่ย
อ๋อ ก็คือตอนเนี้ย อันนี้คือใช่เลยครับ
เป็นตัวเราแล้ว
ผม ครับผมเปลี่ยนจากงานที่เคยทำเป็นงานประจำเนี่ยพวกงานออกแบบพวกงานอะไร มาทำตรงนี้แล้วก็ ตอนนี้ก็มีแผนว่าเรื่องของขยายสาขาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีแผนแล้วก็อาจจะมีแฟรนไชส์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับในอนาคตคือมีติดต่อมาบ้างแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเหมือนกัน
บอก ค่ะ
ครับ
บอกหน่อยได้ไหมคะว่าสิ่งที่เราได้ทำ
ฮะ
แล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักเนี่ย
ฮะ
มันมีความสุขมากกว่าสิ่งที่เราต้องทำโดยไม่รักอย่างไง
เอาเป็นว่าคุณจะทำกับมันโดยที่มันไม่เหนื่อยครับมันเหนื่อยอีกทีตอนที่คุณเลิกทำ
ค่ะ
พอคุณไม่ได้ทำเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมโอ้ยวันนี้ทำไมมันเมื่อยอย่างนี้ทำไมมันล้าอย่างนี้แต่ตอนระหว่างทำเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความทุกข์ตรงนั้นเลย
อืม
มันทำพอทำด้วยใจเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปเองอัตโนมัติมันจะไม่มีคำว่าฝืนจะไม่มีคำว่าแบบ ทำไมฉันต้องมาทำทำไมต้องมายืนแบบนี้ทำไมต้องมานั่งปั่นไอศครีมดึกดึกดื่นดื่นไม่มีใครใช้ให้เราเหนื่อยแบบนี้แต่ว่ามันเป็นความสุข จากสิ่งที่เราทำ เนี่ยครับ
อันนี้เห็นด้วย
น่ารักมากๆเลยนะมันไม่ใช่ไอศกรีมธรรมดานะแต่ว่ามันเป็นไอศกรีมที่ทำมาจากความตั้งใจแล้วก็หัวใจ
ฮะ
ตั้งใจไม่พอนะคะมุ่งมั่นตั้งใจไม่พอยังลงมือทำอย่างจริงจังด้วยนะคะ
ของเจ้าของร้านจริงๆอืม อ่านะคะ
ผมจะบอกว่า
สำคัญมาก
ปีหนึ่งนะครับ <laughs> ของผมคือปีหนึ่ง
ปีหนึ่งสำหรับคนตั้งใจนะคะถือว่า
มันถึง สำหรับ ผมเตรียมการปีหนึ่ง
ไม่นานนะ
แล้วก็ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากทำอะไรผมว่าตั้งใจแล้วก็ถ้าคิดว่า พร้อมแล้วก็
ลงมือทำ
ลงมือเลยครับ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญนะคะ
นะคะ
ความสุขคำนี้ละค่ะเป็นคำที่เหมือนกับเป็นรางวัลเนาะแห่งความตั้งใจ
ตอนที่ผมไม่เปิดร้านผมก็มีความสุขนะตอนที่ได้ทดลองทำเนี่ย ทดลองทำคือมันสุขมากซะจนเพื่อนบอกว่าเปิดได้แล้ว นะ
ก็คือเอาสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันใช่มันเป็นความสุขออกมาเพราะฉะนั้นคนทานไอติมเนี่ยที่ร้านเนี้ย
ค่ะ
นอกเหนือจากรสชาตินอกเหนือจากสิ่งใดๆเนี่ยนะคะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยไม่รู้รู้แต่ว่าได้ความสุขไปด้วยเพราะว่าเขาบอกความสุขนะคุณจุ๊บมันสื่อสารกันได้ถ้าเรามองโอ้โหเจ้าของร้านเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
ผมว่า
ใช่ค่ะ
ลองมาดูจะเห็นรอยยิ้มของลูกค้าผมแอบถ่ายรูปไว้เยอะครับ
เดี๋ยวไม่ต้องแอบถ่ายรูปพวกเรานะเรายินดีถ่ายน้อง
คือ <laughs> เพราะว่า
จุ๊บบอกได้เลยอ่ะ
เขาจะ ทานกันแล้วแบบมีรอยยิ้มความสุขเหล่านั้นเนี่ยผมก็ happy ครับ
ใช่แล้วสิ่งที่จุ๊บประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะพอจุ๊บมาถึงตู้เนี่ย
แต่ว่าเห็นประทับใจหลายอย่างแล้วนะ
โอ้ยนั่นน่ะสิคะมาถึงตู้เนี่ยคือคุณก้าสามารถที่ อธิบายทุกสิ่งของแต่ละรสไอศครีมให้แล้วคือพอเราเห็นเขาอธิบายเนี่ยความสุขเขาเกิดอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
ค่ะ อืม อืม
อยากจะชิมมันทุกรสเลยอ่ะจริงๆอันนี้คือประทับใจจริง
ฟังฟังฟัง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปตามด้วยว่าคุณกล้านะเขาจะมีความสุขยังไงเป็นแบบที่คุณจุ๊บบอกหรือเปล่าจริงไหม
จริง
แต่พวกเราเตรียมไปชิมหน้าตู้ดีไหม
ๆดีค่ะ
ถ้างั้นข้าง
ครับ
ไปชิมกันค่ะ
ในค่ะเดี๋ยวให้คุณกล้าไปมีความสุขก่อน
ครับผม อันนี้เป็นทีรามิสุ
ทีรามิสุ
ใช่ครับชิมเลยครับตัวนี้
มันเป็นยังไงคะ ที่มาที่ไปค่ะ
ที่มาที่ไปตัวนี้ก็
มาจากเค้กป่ะคะ
คือ ใช่ครับเคยทานจากเค้กแล้วก็ ลองมาทำเป็นไอศครีมดูครับ ทีนี้ก็คิดว่าโอเคครับ
ขอโทษนะคะไอ้พวกอย่างเงี้ยที่จุ๊บเห็นหลายๆอันเนี่ยมันมาจากเค้กจริงคือชื่อและเค้กแล้วก็รสชาติมันคล้ายมันใกล้เคียงกับเค้กมากเลยคือเราใช้สูตรเดียวกับเค้กหรือเปล่า
ต้องลอง ไม่ซะทีเดียวครับก็คือเอาส่วนผสมหลัก ของมันมาใช้
ค่ะ
base ก็ยังเป็น base ของไอศครีม
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ
ครับผม
แค่กลิ่นกับรสนะ
เพียงแต่
ค่ะ
ก็กินขาดละ
ว่า ข้อแตกต่างของไอศครีมที่ร้านเราก็คือมันจะเนื้อเหนียว เพราะว่า เราพยายามให้มีส่วนผสมของวัตถุดิบชนิดนั้นรสชาตินั้นๆเยอะในปริมาณที่เยอะ ฮะทีนี้ก็จะเหนียวหน่อยตักยากหน่อย
ได้ยินว่า ตักไอศครีมทำไอศครีมจนอะไรนะคะอุ้มลูกไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> ครับ
ใช่นี่ไม่ธรรมดานะ
กล้ามขึ้น
มีความสุขมากเลย
อันนี้คือมาการองครับคือช่วงนี้เหมือนกับ กำลังฮิตกันอยู่
กระแส
ครับเป็นกระแสด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งคือผมกับเพื่อนได้เคยทำกันตั้งแต่สมัยก่อนที่มันยังไม่บูมมาก แล้วก็ช่วงนี้ บูมแล้วก็เพื่อนบางคนเขาก็เห็นว่าผมเคยทำก็เลยถามว่าไม่มีมาขายบ้างเหรอแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ หน้าร้านหรือเรื่องไอศครีมมันก็ยุ่งมากผมก็เลยคุยกับเพื่อนคนที่เขาทำด้วยกันมานั่นน่ะสูตรด้วยกันแต่ว่าเขาทำเก่งมากแล้วก็ทำอร่อยมาก ก็เลยเป็นพรรคพวกกันนี่นะครับจัดมา แล้วก็ด้วยความที่ผมอยากให้มันมีหลายๆรสแต่ละคนจะได้ลองชิมหลายๆรสชาติไม่ใช่ว่าคนชอบช็อกโกแลตผมมาแต่ช็อกโกแลตผมก็เนี่ยเอาไปลองชิมหลายๆรส
ใครอยากได้อะไรก็เลือกเอา
มันจะมี ทั้งมิ้นท์ชาเขียวทั้งสตรอเบอรี่ทั้งช็อกโกแลตอะไรก็แล้วแต่ มาการองก็คือเป็นอัลมอนด์บดกับไข่ขาวครับทำเป็นตัวเนื้อประกบด้วย filling ก็แล้วแต่ที่จะสอดไส้อะไรไป ครับแต่จะเป็นขนมที่ วัยรุ่นชอบอะกรุบกรุบกรอบกรอบหอมหวานมันอะไรเงี้ยครับ ลองลองครับ
คุณพี่ขา
ต่างจากที่ชิมมาแล้ว
ชิมมาแล้วทุกรส
ทั้งหมดเนี่ย ทุกรส สามคนเนี่ย สั่งสอง สั่งสองก้อน
ไม่ใช่จะบอกว่าชิมมาทุกรสเนี่ยนะมันตัดสินใจไม่ถูก
อืม
เพราะว่ามันอร่อยทุกรส
จริงค่ะ
อืม
แล้วก็หลายคนบอกว่าร้านเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณมาครั้งเดียวแล้วคุณจะไม่กลับมาอีก
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ย เรียกได้ว่าโชคดีมากได้ชิมทุกรสแต่ก็สัญญาว่าจะกลับมา
ดูจะเป็นตัวอย่างสิคะ
<laughs> มากี่ครั้งแล้วล่ะ
สามครั้งเอง
อ้าวพี่พึ่งขาตาคุณพูดมากแล้วเนี่ย
แต่สามครั้งของจุ๊บเนี่ยทุกรสนะคะ
สุดยอด
ชิมของเขาทุกรสค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ ไม่พูดเลย
อืม ตาพี่พึ่งเหรอ อ๋อจะบอกว่า ติมอร่อยนะคะแล้วก็บอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่า สิ่งที่ชื่นชมมากๆก็คือคุณกล้าเนี่ยค่ะกับน้องบัวเนี่ย เป็นอะไรที่มีความสุขแล้วเขาก็ส่งมอบความสุขมาให้กับคนทานนะคะต้องบอกว่าท่านผู้ชมค่ะจริงๆแล้วว่าอาชีพทุกอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีนะเพียงแต่ว่าเราหาตัวเราเองให้เจอแล้วเราก็
ลูกค้า
เอามาใช้กับชีวิตแล้วก็จะทำมันอย่างมีความสุขอย่างที่เขา คุณกาเขาบอกกับพวกเราแต่วันนี้ค่ะไอติมอร่อยมากๆยังไงนะคะบอกอีกทีว่าอยู่ตรงไหน
ร้านนะคะอยู่บนถนน
ว่าเอาทำนำหน้าที่ไปก่อนนะ
แม่น้ำแควค่ะ
เพราะจริงๆแล้วท็อปปิ้งอร่อยมาก
อยู่ <laughs> อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมสบายแอดการนะคะ
อืม
เลยค่ะจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเลยร้านเดอะรีสอร์ทมานิดนึงนะคะ
ค่ะ ถ้าเลย by the river นี่เลยไปเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็
อยู่ระหว่าง The Resort กับ By the River
อ่า
เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแบล็ค วานิลลาเนาะที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำให้เราเนี่ยผิวพรรณดีเพราะเขาบอกว่าไอติมเนี่ยนะคะมีส่วนผสมของนมแ
ค่ะ นะคะ
อือฮึ
ละมีไขมันบางเล็กน้อยมีน้ำตาลพอ เคลือบความสุขของเราไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยทานไอติมก็ทำให้เรามีความสุขสวยแบบนี้ด้วยเนาะ
อืม
ค่ะ
เสริมสร้างนี่ด้วยนะคะ
อะไรคะ
ไขมันเนี่ยมันช่วยไปทำให้คอลลาเจนนะไม่ใช่เขาเรียกว่าเจลาติน
อ่า
อ่า
ในชั้นผิว
ในชั้นผิว
ตกใจ ตกใจเรื่องเพราะว่านึกว่าไขมันมันเสริมสร้างทำให้เอวเราหนาขึ้น
ไม่อะ ค่ะทำให้ผิวเราอะไม่หย่อน
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามีนัดกันต่อนะคะเดี๋ยวทานจบนี้ไปไหนต่อล่ะ
ไม่บอกอุบไว้ก่อนนะคะตอนนี้ขอทานไอศครีมให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวรอชมนะคะ
อืม ค่ะ อันนี้อร่อย
ท็อปปิ้งอร่อยมากคุณ
ไม่ใช่